สอนอป้องกันปราบปรามลักลอบนำเข้าน้ำตาลเถื่อน รักษาผลประโยชน์ชาวไร่อ้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในการติดตาม Subscribe คือกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็อาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกับชาวไร่อ้อยอย่างไรนะครับ สำหรับงานของ สอนอที่ป้องกันปราบปรามการลักลอบนำเข้าและส่งออกน้ำตาลทรายนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เกี่ยวผูกพันถึงอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ หากมีการส่งออกน้ำตาลเถื่อน หรือนำเข้าน้ำตาลเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับ ก็จะทำให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนั้นตกต่ำนะครับ เกิดวิกฤตราคาน้ำตาลก็จะตกต่ำนะครับ เกิดวิกฤตการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศนะครับ ก็จะส่งผลถึงพี่น้องชาวไร่อ้อย ซึ่งจะต้องขาดทุนนะครับในการทำไร่อ้อยนะครับ ก็จะส่งผลถึงราคาอ้อยของพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับการนำเข้าและส่งออกน้ำตาลเถื่อนนั้นนะครับ ก็อาจจะมีพ่อค้าที่หัวใสนะครับ ไม่อยากเสียภาษีมั่งนะครับ ไม่อยากจะเสียรายได้ส่วนแบ่งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ก็มีการนำเข้าและลักลอบส่งออกนะครับ ดังนั้นทาง สอนอจึงมีงานป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าและส่งออกน้ำตาลทรายนะครับ และป้องกันการสูญหายนะครับ ในการขนส่งต่างๆนะครับ สำหรับงานนี้นะครับ ทาง สอนอก็มีการประชุมนะครับ โดยนายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานป้องกันและปราบปรามน้ำตาลสูญหาย การลักลอบนำเข้าและส่งออก และป้องกันการอุบัติเหตุจากการขนส่งทางน้ำผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ครั้งที่ 3/2564 โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมชั้น 1 สำนักงาน สอนอ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนั่นเองนะครับ โดยการประชุมดังกล่าวได้มีประเด็นพิจารณาเรื่องรายงานสถานการณ์การป้องกันและปราบปรามน้ำตาลสูญหาย การลักลอบนำเข้าส่งออก และการป้องกันอุบัติเหตุจากการขนส่งทางน้ำในงบประมาณปี 2564 นั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับก็พร้อมทั้งได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบ ดังต่อไปนี้นะครับ คือ 1 เรื่องรายงานสรุปสถานการณ์ตลาดน้ำตาลทรายโลกประจำสัปดาห์ 2 เรื่องรายงานผลการดำเนินการรับซื้อและจำหน่ายน้ำตาลทรายของกลางจากกรมศุลกากรนะครับ คือเป็นน้ำตาลทรายที่ทางกรมศุลกากรอายัดนะครับ ยึดไว้เป็นของกลางนะครับ ที่คดีสิ้นสุดนะครับ ก็นำออกมาประมูลในการจำหน่ายนะครับ 3 เรื่องการนำเข้าน้ำตาลทรายเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับ ซึ่งทางนี้นะครับ สอนอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ในแต่ละปีในแต่ละครั้งนะครับ เมื่อเกิดวิกฤตของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ก็จะมีการลักลอบนำเข้าและส่งออกน้ำตาล เพื่อหวังผลของตนเองนะครับ การเห็นแก่ตัวของพ่อค้าบางคนนะครับ ก็ทำให้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนั้นเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ ทางสอนอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ตั้งคณะทำงานป้องกันปราบปรามดูแลการลักลอบนำเข้าและส่งออกน้ำตาลทรายนะครับ เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ เมื่อมีการนำเข้าน้ำตาลเถื่อนเข้ามาในประเทศนะครับ ก็จะทำให้ราคาน้ำตาลในประเทศนั้นตกต่ำนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็จะขาดผลประโยชน์นะครับ ขาดสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับในการขายน้ำตาลที่จะนำมาแบ่งปันผลกำไรให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย และการลักลอบส่งออกไปยังต่างประเทศนั้นนะครับ ก็ทำให้รัฐสูญเสียนะครับ สูญเสียรายได้ต่างๆนะครับ อีกทั้งส่วนที่ลักลอบส่งไปนั้นนะครับ ก็เป็นการที่ส่งออกเถื่อน จึงไม่ได้นำมาคำนวณเป็นรายได้ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ในการคิดคำนวณเมื่อตัดรอบแต่ละปีนะครับ ก็เป็นความเสียหายของพี่น้องชาวไร่อ้อย ดังนั้น สอนอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับ